ครับแต่ทิโมเนี่ยขึ้นรถบัสและออกเดินทางทันที ปรากฏว่าทิโมเนี่ยได้รับบาดแผลทางจิตใจจากสิ่งที่เขาเห็นนะครับและปรารถนาที่จะหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ และเรื่องราวก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับฉากก็ตัดกลับมา ยี่สิบสาม ปีต่อมาซึ่งเราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอเลนานะครับกำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ ในไม่ช้านะครับเธอก็มาถึงที่ทุ่งข้าวสาลีซึ่งมีไม้กางเขนแสดงให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรำลึกถึงการตายของเปียเด็กสาวคนนั้นเมื่อประมาณ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว และเปิดเผยว่าเปียเนี่ยคือลูกสาวของเธอนะครับซึ่งถูกฆาตกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในพื้นที่นี้ และฉากก็ตัดกลับมาที่บ้านหลังหนึ่งในเมืองครับเราจะเห็นคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยกำลังตำหนิลูกสาวของพวกเขานะฮะที่ชื่อว่าซินิก้า ปรากฏว่าเด็กสาวคนดังกล่าวเนี่ยถูกแจ้งจากทางโรงเรียนว่าหนีเรียนหลายครั้งแล้วพ่อของเธอรู้สึกโกรธจัดนะครับและต้องการทราบเหตุผลของเรื่องนี้แต่ซินิก้ากลับกลายเป็นฝ่ายป้องกันตัวเองนะครับและก็อ้างว่าโรงเรียนเนี่ยกำลังโกหกพ่อแม่เธอยังด่าพ่อของเธอด้วยนะครับและก็เดินออกจากบ้านโดยบอกว่าเธอจะต้องไปซ้อมเทนนิสด้วย แต่หลังจากที่ปั่นจักรยานออกจากบ้านไปได้สักพักหนึ่งนะครับเซนิก้าเนี่ยก็ได้โทรหาเพื่อนของเธอที่ชื่อว่ามารีเพื่อนัดพบกัน และฉากก็ตัดกลับมาที่นักสืบคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเดวิด เดวิดกำลังเข้ามาร่วมงานเกษียณของคริสชานรุ่นพี่ของเขาเองแต่ดูเหมือนว่าเดวิดจะไม่ค่อย enjoy กับงานสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยว่าเขาเพิ่งสูญเสียภรรยาของเขาไปด้วยโรคมะเร็ง และจากนั้นฉากก็ตัดกลับมาที่ซินิก้านะครับเธอมาถึงสวนสนุกเพื่อพบกับเพื่อนของเธอและเธอกำลังฝากข้อความเสียงไว้ให้กับพ่อแม่ของเธอโดยเธออธิบายว่าเธอจะพักที่บ้านของมาลีเพื่อนของเธอค่ำคืนนี้และจะไม่กลับบ้านแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงตอนเย็นเริ่มมืดแล้วนะครับเพื่อนของเธอเนี่ยก็ยังคงไม่ปรากฏตัวเลยซินิก้าเริ่มกลัวนะครับและเธอก็ฝากข้อความเสียงให้กับมาลีโดยบอกว่าเธอจะกลับบ้านถ้าเพื่อนของเธอไม่โผล่มาเร็วๆนี้ และนอกจากนี้นะครับเรายังสังเกตเห็นว่าดูเหมือนจะมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเธอจากในรถ และฉากก็ตัดกลับมาที่งานเลี้ยงของคริสชานนะครับหลังจากจบปาร์ตี้คริสชานก็พาเดวิดไปที่สถานีตำรวจและก็ได้มอบแฟ้มคดีที่เขาไม่สามารถแก้ไขได้ให้กับเดวิด แฟ้มนี้เนี่ยเกี่ยวกับคดีเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับก็คือเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบที่ชื่อว่าเปียถูกทำร้ายและถูกฆาตกรรม และศพของเธอก็ถูกค้นพบหลายวันต่อมาในทะเลสาบใกล้เคียงนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งรายงานว่าเห็นรถสีแดงบริเวณแถวนั้นนะครับแต่ตำรวจก็ไม่สามารถจับฆาตกรได้ เดวิดจึงสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ แปด กรกฎาคมซึ่งบังเอิญเป็นวันเดียวกันกับวันนี้ด้วยนะครับ และฉากก็ตัดกลับมาทางด้านซินิก้านะครับในระหว่างนั้นซินิก้ากำลังปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับหลังจากที่เพื่อนของเธอเนี่ยไม่ปรากฏตัว